สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า R3 นะครับ คันนี้ปีคศ15นะครับ มาพร้อมลาย HP4 นะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับผม มีวิงใต้ไฟหน้านะครับ คิ้วหน้าแต่งนะครับ มีข้างตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ใส่แต่งเสริมไปนะครับ ท่อลั่นๆนะครับผม ยางเต็มนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยนะครับ สีเทามันชอบเป็นอยู่แล้วครับ แต่เก็บให้ได้นะครับ คันนี้ของเหลวใหม่หมดนะครับ เลขไมล์37,000นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ลั่นๆเลยนะครับ บิดติดมือมากนะครับ คันนี้เอาราคาเร้าใจเลยนะครับ 59,000นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับผม รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ 59,000เท่านั้นนะครับ รอๆเลยนะครับผม รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวลงไว้ที่เพจนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ